อยากให้อาจารย์รักชาติมากกว่านี้ครับ วิธีการรักชาติเป็นยังไงเหรอไหนตอบกูสิ ที่มึงบอกว่าอยากให้กูรักชาติมากกว่านี้รักยังไงขอวิธีการแสดงออกความรักชาติแบบที่มึงอ่ะ บอกว่ารักมากกว่านี้หน่อยต้องทำยังไงตอบกูหน่อย กูอยากเห็นการแสดงการรักชาติของมึงว่ามึงรักชาติยังไง อันไหนตอบกูสิ ตอบกูหน่อย มึงบอกว่าอยากให้กูรักมากกว่านี้มึงทำยังไง ต้องยังไงตอบกูหน่อยแล้วมึงทำได้ไหม มึงว่ามึงกับกูเนี่ยใครรักชาติมากกว่ากัน เอาลองดู กูอยากรู้มากเลยอ่ะใครรักกว่ากัน มึงว่าการรักชาติคืออะไร การจ่ายภาษีเนี่ยเรียกว่ารักชาติไหม ก็เรียกว่ารักชาติ เพราะอะไรมึงยอมสละเงินตนเองเพื่อให้ จ่ายภาษีให้กับรัฐบาลเอาไปบริหารจัดการประเทศชาติบ้านเมืองเพื่อเป็นสวัสดิการเอ่ยเป็นค่าเงินเดือนข้าราชการเอ่ย อย่างนี้ไม่เรียกว่ารักชาติเหรอ แล้วมึงบอกมาบอกกูให้กูอยากรักชาติมากกว่านี้ คนรักชาติก็ต้องออกไปปกป้องด้วยการแสดงออกครับดูจากดาราศิลปินดังๆปัญญาอ่อน คนรักชาติไม่จำเป็นต้องไปเดินประท้วง มึงเข้าใจผิด ถามว่าน่าเป็นการรักไหมก็รัก แต่วิธีการรักของแต่ละคนไม่เหมือนกัน มึงไปเดินมึงจ่ายภาษีปีละกี่บาทตอบกูหน่อย มึงไปเดินมึงบอกว่ามึงรักชาติด้วยการไปแสดงออกด้วยการรักชาติด้วยการไปเดินม็อบ กูแสดงออกการรักชาติด้วยการจ่ายภาษี มึงจ่ายภาษีปีละกี่บาทกูจ่ายภาษีปีละล้านกว่าบาท มึงจ่ายกี่บาททุกวันนี้ แล้วการที่กูทำประโยชน์เพื่อสังคม ในการสอนธรรมะ นี่ไม่เรียกว่าการรักชาติเหรอ กูรักชาติกูจึงพยายามสอนให้คนเป็นคนดี เมื่อคนเป็นคนดี คนเหล่านั้นจะสามารถทำให้ชาติเจริญรุ่งเรืองได้ด้วยการไม่เบียดเบียนเดือดร้อนแก่ใคร คนชื่อ เอ็ม อาร์ ที เอ็กซ์ ถ้ามึงไม่หยุดพิมพ์มึงเตรียมตัวถาวร การที่รักชาติมันแล้วแต่ว่ามึงจะทำเพื่อชาติยังไง ถ้ามึงบอกว่าการรักชาติเท่ากับเดินม็อบ แล้วคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของประเทศล่ะเขาลงมาเดินกับมึงไหม เท่ากับเขาไม่รักชาติเหรอ สถาบันต่างๆอยู่ในฐานะแห่งความเคารพ เขาลงมาเดินม็อบไหม ถ้ามึงบอกว่าต้องออกมาแสดงออกด้วยการเดินม็อบเท่ากับการจะรักชาติ แล้วพระล่ะต้องออกมาเดินม็อบไหม มึงมันปัญญาอ่อน เพอเจอร์ การรักชาติ มึงต้องทำกันไปคนละบทบาทหน้าที่ใครจะเดินม็อบก็เดินไป ใครจะนั่งอยู่บ้านแล้วสร้างประโยชน์ให้กับครอบครัวตัวเองจะได้ไม่เดือดร้อนคนอื่นนี่ก็เรียกว่ารักชาติ ช่วยเหลือสังคมด้วยการบริจาคข้าวของเครื่องใช้กับสังคมต่างๆนานานั่นก็เรียกว่ารักชาติ มึงอย่ามาพูด ว่าการต้องไปแสดงออกว่าเป็นการรักชาติตอแหล บางคนไปแสดงออกก็เอาคอนเทนต์ บางคนไปแสดงออกก็เอายอดไลค์ยอดแชร์ ไปเย้ยวเย้ยวเย้ยวกับเขาให้คนติดตาม แต่ไม่ได้มีเจตนาในการรักชาติจริงแต่แค่ไปเดินเกาะกระแสไปเดินตามกระแสกูพูดถึงบางคนนะกูไม่ได้พูดทุกคน มึงไปแหกตาดูในม็อบจะมีสักกี่คนที่รักชาติ รักจริงๆด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่มีเหตุผลเคลือบแฝงไม่มีผลประโยชน์เคลือบแคลง มีสักกี่คน ไปแหกตาดูยอมรับความจริงบ้าง ดาราหลายคนไปเพราะตามกระแส กลัวจะไม่มีใครสนับสนุนก็เลยไปหากระแสกับตรงนี้เพื่อให้คนสนับสนุนในม็อบ ดาราหลายคนก็ไปด้วยความรักใคร่เอ็นดูต่อประเทศชาติบ้านเมืองอยากเห็นสังคมดีขึ้นกว่าเดิม มึงอย่ามาบอกว่าการลงถนนการแสดงออกทางสัญลักษณ์การแสดงออกด้วยการพูดเรื่องการเมืองเท่ากับรักชาติ ปัญญาอ่อน สังคมเราทุกวันนี้มันตัดสินอะไรกันฉาบฉวย ขาดปัญญาโง่เขลา เขาหลอกเอาก็โง่เชื่อ ตัดสินทุกอย่างได้จากสายตามองเห็นแต่ไม่ได้พิจิตพิจารณาไม่ใคร่ควรตามหลักเหตุหลักผลหลักเกณฑ์หลักการว่าใช่หรือไม่ใช่จริงหรือไม่จริงถูกหรือผิด ไม่พิจารณาทุกอย่างตามความเป็นจริงไม่พิจารณาอย่างแยบคาย นี่กูไม่ได้พูดเรื่องการเมืองกูพูดเรื่องสันดาน อย่างนี้คนนอนป่วยติดเตียงไปออกม็อบกับมึงไม่ได้ก็เท่ากับไม่รักชาติเหรอ เด็กนักเรียนประถมมัธยมมันไปม็อบไม่ได้เพราะพ่อแม่ไม่อนุญาตให้ไปนั่นเท่ากับมันไม่รักชาติเหรอ ฮะ คลั่งโง่โง่ คนสันดานอย่างมึงนะควรไปรักษาสมองควรไปรักษาสติ ไม่ควรออกมาอยู่ในโลกนี้ เพราะมึงมีตรรกะได้ห่วยแตกมาก ตรรกะโคตรป่วย เพราะสังคมมีคนตรรกะป่วยๆแบบนี้ตรรกะเพ้อเจ้อแบบนี้ไงสังคมมันถึงเจริญได้ยาก เพราะมีพวกคลั่งๆแบบนี้แหละ มันเลยเป็นเหตุให้คนในสังคมทะเลาะเบาะแว้งกัน เบียดเบียนกันตลอดเวลาเพราะมีคนตรรกะปัญญาอ่อนป่วยๆแบบนี้นี่แหละ หนักแผ่นดิน ไม่คิดจะสร้างความเจริญคิดแต่จะสร้างแต่ความขัดแย้ง ใครไม่เห็นด้วยกับมึงมึงด่า ใครไม่ยอมรับตามคนที่มึงยอมรับมึงด่า ก็สังคมมันเป็นแบบนี้ มันเลยทะเลาะกันชิบหาย วายป่วงไปหมดเพราะมันลงให้กันไม่ได้ ขัดผลประโยชน์ไม่ได้ ถ้ากูชอบมึงต้องชอบมึงไม่ชอบกูเกลียด นี่ไงสันดานมันชั่ว แทนที่เขาไม่รักแบบมึงมึงไม่ต้องไปสนใจเขามึงจะรักมึงก็รักไป แต่ไม่ใช่มึงไปบังคับชาวบ้านมารักแบบเดียวกับมึง เขาไม่รักมึงจะไปบังคับให้เขารักทำไม ก็ในเมื่อเขาไม่รัก เขาไม่ชอบรัฐบาลเดียวกับมึงเขาไม่ชอบฝ่ายค้านเดียวกับมึงมึงจะไปบังคับให้เขาชอบได้ยังไง สังคมห่วยห่วย สันดานห่วยห่วย คลั่งเนี่ยมันจะมีคลั่งไม่กี่อย่างหรอก คลั่งชาติแบบป่วยๆ คลั่งศาสนาแบบโง่ๆ ทุกวันนี้เศรษฐกิจแย่จะตายห่าอยู่แล้ว กูเห็นไปนั่งทำม็อบกันเย้ยวเย้ยวใจทำรัฐประหาร ปัญญาอ่อน เศรษฐกิจมันยังพังไม่พออีกเหรอมึงคิดไม่ได้เลยเหรอ มึงคิดจะขัดขวางคนคนหนึ่งบริหารประเทศเพียงเพื่อ เพียงเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของมึงหรือความเกลียดชังของมึงแต่มึงไม่คิดเลยว่าประเทศจะเศรษฐกิจเป็นยังไง มึงคิดเยอะๆ มึงทำอะไรอย่าเอาแต่ประโยชน์ตัวเองเป็นที่ตั้งมองเห็นคนอื่นเขาด้วยว่าคนอื่นเขาไม่อยาก มึงจะมาอยากคนเดียวไม่ได้มึงจะมาคิดเองเออเองไม่ได้ว่าต้องทำแบบนี้ต้องเป็นแบบนี้ต้องเอาแบบนั้น หัดมองถึงประโยชน์ส่วนรวมซะบ้างแล้วอย่ามาคิดเอง มึงพูดว่าแบบนี้เรียกว่าประโยชน์ส่วนรวมแต่ทำไมกูไม่คิดแบบมึงล่ะ แล้วมึงจะมายัดเยียดให้กูได้ยังไงล่ะว่ากูต้องคิดแบบเดียวกับมึง มึงบอกอันนี้แหละเป็นประโยชน์ต่อประเทศบ้านประเทศชาติบ้านเมืองแต่กูไม่เห็นว่ามันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองยังไงก็กูไม่เห็นมันเป็นประโยชน์มึงจะให้กูยอมรับว่าเป็นประโยชน์ได้ยังไง